แล้วแล้วซ่อนแอบไปเลยเหรอไปซ่อนฝั่งไหนดีนะนู่นแล้วกัน
ไปไหน
โอ้ครับผมผมไม่เจอหรอกจริงๆอ่ะ
อืม อย่าลืมว่าเขาอ่ะมีหัวใจ
ใช่จะรักมือหัวใจแค่เขาคนเดียวไง เฮ้ยอ่ะไอ้ โอ้ไอ้จริงกว่ากูสาวอีก ไปนู่นแล้วกันนะ
เสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วบอก
จึ๊บ <laughs>
เสร็จแล้วบอก <chuckles>
หรือก็เทเลโฟนมาผมอยู่ดีอะ
อะ
น่ากลัว
เป็นไร
อย่าอย่าตามผมอย่าไอ้ เหี้ยกูเป็นหนีหนีหันแทนแล้วกูเอามาดิ เชื่อผมกลัวมาดิ เฮ้ยเหี้ย
<giggles>
จะได้จะได้ใช่เขาก็ได้ใช่ได้ เออ
<giggles>
อ้าว ไม่ได้แดกผมหรอก ข้ามุย
ไปไหนวะ
เอ้ย
<giggles>
โอ้ อา
ไปไหน ไปไหนคะ
คุกคามหนีโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ นั่นแหละ ไอ้ไอ้
เออเออเอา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  ชอบใช่ไหมล่ะชอบใช่ไหมชอบดนตรีใช่ไหมล่ะรู้นะเอ้ย เอ้ย
มันไม่เทนาเลย
เอ้ยเอ้ย
มันมันไม่เทนาเลย มันเทนาจังพอแล้ว
ตีแน่
พอแล้ว โอเค